เมน พากันไปเที่ยวเมนกันค่ะเพื่อนๆค่ะ
Bye.
Let's go. สวัสดีนะคะเพื่อนๆที่รักทุกคนวันนี้แม่บ้านจัดเตรียมพับเสื้อผ้านะคะจัดกระเป๋า นะคะเตรียมเสื้อผ้าของน้องณลินและกระเป๋าจะออกเดินทางพรุ่งนี้ค่ะจะไปเมนนะคะไปเมนอาทิตย์หนึ่งค่ะประมาณก็ออกไปตัดหญ้าค่ะ บ้านก็ออกไปตัดหญ้า แม่บ้านก็เตรียม แพ็คเก็บเสื้อผ้าลงกระเป๋าพรุ่งนี้ออกเดินทางกับแม่ปางและน้องณลินและพ่อบ้านนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะจะพาไปเมนค่ะไปเที่ยวเมนค่ะ เดี๋ยว พักก่อนค่ะเดี๋ยวจะออกไปสวนหลังบ้านเก็บผักมาทำอาหารเย็นก่อนค่ะ เก็บผักสวนหลังบ้านกันค่ะ หน้าตาวุ่นยุ่งกับการ <laughs> แพ็คกระเป๋าให้น้องณลินค่ะ ไปเก็บผักสวนหลังบ้านมาผัด ผักกวางตุ้งค่ะ ไปเก็บผักกวางตุ้งหลังบ้านมาผัดทำอาหารเย็นผัดใส่หมูเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้แม่บ้านจะออกเดินทางไปเที่ยวเมนกันนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะแพ็คพวกยงพวกยาเรียบร้อยค่ะยาแก้ปวดนะคะเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปใส่กระเป๋าเดี๋ยวทำอาหารเย็นออกไปเก็บผักกับแม่ปาง
นั่นน่ะกุ๊กกี้เล่นน้ำฝน กุ๊กกี้เล่นน้ำฝน ฝนกำลังลงเม็ด
นะคะ ฝนหยุดตก ป้าค่ะ เก็บผักหลังบ้านมาผัดหมู ถือตะกร้ามาเก็บคะน้า สวนหลังบ้านนะคะจะเก็บคะน้าไปผัดหมูค่ะ ต้นคะน้า แต่หัวโคลบีนั่นแหละค่ะแต่ว่ากลายเป็นต้นคะน้าค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะเพิ่นบ่เป็นหัวโคลบีนะคะเพิ่นเป็นคะน้าค่ะ โอ้ยปีหน้าเจ้าบ่ได้กิน เจ้าบ่ได้กินเงินข่อยแล้วล่ะปีหน้าเนี่ย ข่อยจะซื้อเอาอยู่แถวโฮมดีโปละต้นโคลบีละ นี่กลายเป็นต้นคะน้าดูค่ะ เนี่ยเราจะตัดตรงนี้นะคะ ต้นคะน้าชัดๆค่ะ คะน้าชัดๆเลย ผักทำอาหารเย็นนะคะดูได้กวางตุ้งมาด้วยได้คะน้าด้วย ผัดใส่หมูเย็นนี้ค่ะ อาหารเย็น ผักสวนหลังบ้านสุดยอดเลยหอมหอมอุ้ยหอม ปรุงเครื่องตามใจฉัน เนี่ยปรุงรสตามใจชอบแล้วก็ โยนผักลงไปเนี่ยเอ้ยเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ผัดโคเลโคเลให้เข้ากันเนาะ เรียบร้อย ผัดผักกาดก้านจ้อนหมู ปิดเตาได้เลยค่ะ เสิร์ฟค่ะแซ่บๆ ถูกใจฝรั่งค่ะ
That's the funniest.
Luca, bye bye. Luca, come back home.
Say bye.
Bye.
Ah, let's go. สวนหน้าบ้านสวยมากเลยดอกไม้ช่วงนี้ ดอกไม้ช่วงนี้สวยมากเลย อยากโชว์ค่ะ โชว์แล้วโชว์อีกค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง ไฮเดรนเยียกำลังบูมค่ะ ไฮเดรนเยียกำลังบูมเลยอยากโชว์ให้เพื่อนๆได้ดู ได้ชมค่ะ ส่วนมาทางนี้ก็นะคะหญ้าขึ้นเต็มค่ะบ่มีเวลาออกมาทำความสะอาด เพราะขี้เกียจค่ะ เพราะขี้เกียจ มาจุดนี้ก็กำลังสวยเหมือนกันค่ะ จะบูมช่วงฮาโลวีนนะคะ อัน เนี่ยค่ะ จะบูมช่วงฮาโลวีนค่ะ ฮาโลวีนมาเพิ่นก็จะบูมเป็นสี pink pink อมพีชเนาะค่ะเนาะ สวนของนารินนี่งามมากค่ะ นารินเอามาจากโรงเรียนให้แม่ลงดินให้ค่ะ สวยอะ สวยมากเลย ริมรั้วของแม่ปาง สวยสะใจจุดนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ แม่นหยังแล้วค่ะแม่บ้านจะคิดถึง บรรยากาศริมรั้วค่ะ จะไม่ โอ้ย กวางล่อไปแล้วเนี่ย บ่ได้ขึ้นมาเศษเนี่ย ดู กวางล่อไปหมดเลยดอกสวยๆไฮเดรนเยียของแม่ปาง เห็นบ่ล่ะ น่ะน้องกุ๊กกี้ จะไปอยู่กับลูกสาวคนโตอาทิตย์หนึ่ง บ่ได้กุ๊กกี้ จะไปเห็นนางเอกของแม่ปางอาทิตย์หนึ่งนะคะ น้องกุ๊กกี้ค่ะ เพื่อนๆที่รักค่ะ อ่ะมาเดินเดินค่ะ เดินพ่อบ้านตัดหญ้าเรียบร้อยด้วยค่ะ รถแล่นผ่านต้องนั่งประมาณเนี้ยค่ะแม่บ้านสอนให้เพิ่นนั่งเวลาเห็นรถในหมู่บ้านวิ่งมาค่ะบ่อยากให้เพิ่นวิ่งไปค่ะ ดูบรรยากาศหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ โอ้ยต้นไม้ของแม่ปางใกล้จะได้มาตัดแต่งอีกแล้วค่ะ เริ่ม มันค่ะสีบุตรต้นสีเหลืองๆค่ะ เริ่มใบสีขึ้นมาแล้วค่ะ บรรยากาศ หน้าบ้าน ก็จะดู สวยงามทุกต้นนะคะ เพราะว่าแม่บ้านปลูกเองทุกต้นนะคะ เพื่อนๆค่ะ ทุกต้นในริมรั้วของแม่ปางที่เพื่อนๆได้เห็นทุกๆวันที่แม่บ้านลงนี่คือแม่บ้านลงเองตั้งแต่ต้น คืบแค่นี้ค่ะ จนสูงแค่นี้ค่ะ15 ปี 15 ปีนะคะเนี่ยปลูกตั้งแต่ต้นน้อยๆ แม่บ้านอยู่บ้านหลังนี้มาจะเข้า16-17 ปีแล้วค่ะ ทุกต้นปลูกเอง ไม่ปลูกเองคือต้นเนี่ยค่ะต้นคริสต์มาสค่ะ ที่บ่ได้ปลูกเองค่ะ เนี่ยคือต้นคริสต์มาสนี่ค่ะบ่ได้ปลูกเองมีอยู่ประมาณเนี่ยค่ะ เพราะว่าที่ดินจุดนี้เป็นสวนต้นคริสต์มาสมาก่อนค่ะ พอดีเขาก็มา สร้างบ้านขายทั้งหมดได้13หลังคาเรือนนะคะ13-14หลังคาเรือนเนาะค่ะเนาะ ไปเดินต่อค่ะ มาดูเนี่ยค่ะต้นไฮเดรนเยียต้น นะคะ ไฮเดรนเยียก็เริ่มบานแล้วนะคะ เริ่มบานสวยแล้วค่ะ แต่ว่าต้น ไฮเดรนเยีย tree นะคะต้นสวยมาก อันนี้ไฮเดรนเยียพุ่มนะคะ เป็นชนิดพุ่มค่ะ อันนี้ก็เป็นอีก สายพันธุ์หนึ่งไฮเดรนเยียอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะค่ะเนาะเนี่ย จะเอาดอกออกสีม่วงๆประมาณนี้ค่ะ สวยงาม ปีนี้บ่ใครมีดอกเยอะค่ะ แต่ก็ดูสวยงามเลยทีเดียว แต่ว่านี่งามคักค่ะ แล้วก็เดินลงมาทางนี่ก็จะเป็นสวนผักหลังบ้านที่แม่บ้านลงมาเก็บไป ผัดเป็นอาหารเย็นในพ่อบ้านตะกี้เนาะค่ะเนาะเดินลงมาเลาะเลาะลงมาเลยค่ะ เดินรอบลงมาเนี่ยค่ะ ก็เป็นหลังบ้านนะคะ นี่ น้องอากุกี้เดินตรวจตาก่อนนะ แม่บ้านก็เตรียม สายน้ำ แบบว่าใส่ ระบบอัตโนมัตินะคะแม่บ้านตั้งเวลาไว้ ตั้งเวลาไว้ เวลาบ่อยู่บ้านนี่เพิ่นลดเองเช้าแล้วก็เย็นค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะแม่บ้านเปิดตั้งเวลาไว้เนาะค่ะเนาะ ก็จะมีเครื่องค่ะ เครื่องที่สปริงโก้นี่ค่ะสปริงค่ะ ตั้งเวลาไว้เพราะว่าเราจะมาอยู่อาทิตย์หนึ่งผักกำลังงามเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆในราคาดูแตงค่ะแตงก็เริ่มออกดอกออกผลซุกินี่ก็เริ่มออกดอกออกผล มะเขือเทศก็ออกดอกออกผลดู มะเขือม่วงค่ะ มีลูกแล้วค่ะ มีลูกแล้ว แล้วก็พริกก็เริ่ม แทงลูกขึ้นมาแล้วค่ะเทียบเขียวอาจจะไปเห็นเดี๋ยวแม่บ้านกลับมาจากเมนแม่บ้านจะเก็บให้ดูเนาะดูแม่บ้านเก็บผักที่เติบโตออกหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ผัก green mustard นะคะเผ็ดมากนะคะผักกาดตัวนี้นะคะ ดู ต้นผักคะน้า ซื้อมาเป็นหัวโคลบีแต่กลายพันธุ์เป็นคะน้าค่ะเพื่อนๆที่ราคาบ่เข้าใจเหมือนกันค่ะ นี่แหละค่ะ สั่งผักออนไลน์ เดินมาทางนี้เนาะค่ะ ก็จะมาทางหลังบ้านนะคะ เดินรอบมาแล้ว พ่อบ้านก็ยังทันได้ติดโซลาร์เซลล์อยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ ที่วันนั้นเช่าเครื่องจะมาขุดเดินวางท่อนะคะ เครื่องเสียเลยเอาไปส่งเดี๋ยวจะไปเช่ามาใหม่อยู่ค่ะ เดินมาทางนี้ก็เป็นป่าเห็ดเนาะค่ะ ขึ้นไปบนเขานั่นคือป่าเห็ดนะคะ ป่าเห็ดหลังบ้านของแม่ปางเนี่ยค่ะ เนี่ยทางนี้ก็จะเป็นระเบียงบ้านนิดๆนะคะ เนี่ยระเบียงบ้าน ระเบียงหลังบ้านนะคะ ส่วนน้องหมากุ๊กกี้ค่ะ ดู <laughs> แม่บ้านแต่งต้นนั้นดูสวยเลยวันปีนี้วันนี้ มาทางนี้ก็จะประมาณนี้ ก็มานี่ค่ะ จุดนี้เดี๋ยวจะพาไปดูต้นฟักทองดูค่ะ ต้นไฮเดรนเยีย แล้วก็กุหลาบ ต้นที่แม่บ้านลงวัง 2-3 เดือนที่แล้วนะคะ ตรงจุดนะคะ แล้วก็ไฮเดรนเยียอีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นไฮเดรนเยียชนิดพุ่มค่ะ ต้นนี้กวางบ่กิน เหลือจากกวางบ่กินนะคะ เพื่อนๆที่ราคาเนี่ย สวยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวกลับมาจากเมนแม่บ้านจะไปซื้อมาเพิ่มอีกสัก 4-5 ต้นนะคะเนี่ย เป็นพุ่ม มาทางนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ กุหลาบ กุหลาบเลื่อยตอนนี้เดี๋ยวแม่บ้านจะไปหาค้างมาใส่เพิ่นเนาะค่ะ แล้วก็กุหลาบนี่ออกดอกตลอดนะคะ ต้นเชอรี่ แล้วก็ไฮเดรนเยีย แม่บ้านชอบไฮเดรนเยียพุ่มนี้มากค่ะ ดูดอกเพิ่นค่ะ เริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ ดอกเพิ่นเป็นน้อยๆสวยๆบ่เข้าใจเหมือนกันว่าสวยค่ะ เดี๋ยวกลับมาจากเมนอาจจะบานแล้วค่ะ ต้นไม้ต้นนี้ อุ้ย เขียดอี เขียดหน่อยนะคะ เริ่มจอตูมดอกออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ค่ะ ต้นเชอรี่ที่เพาะด้วยเมล็ดพันธุ์ โดนกวางกัดยอดไปแล้วค่ะ กัดยอดไปเดี๋ยวเพิ่นก็จะแตกกิ่งออกมาใหม่นะคะ เพื่อนๆค่ะ แตกกิ่งออกมาใหม่ ต้นทานตะวันของแม่ปาง ก็โดนกวางกัดไปหมดแล้วค่ะ นี่กุหลาบเลื่อยก็เริ่มโรยแล้วค่ะ ดูต้นฟักทองของแม่ปาง เกลี้ยงหมดเลยค่ะ เกลี้ยงหมดค่ะ เหลือแต่ตอกวาง อุ้ย สตรอเบอรี่สุกเลย สตรอเบอรี่สุกเลย เก็บกินเลยค่ะ นี่แหละค่ะ วันละลูกสองลูกนะคะ แดงปลอดไปเล็ดค่ะ สตรอเบอรี่ กุกกี้ เอา กุกกี้ เอา เอา ดูค่ะ แล้วต้นตะไคร้ของแม่ปาง ซื้อมาทำต้มยำ เราก็ตัดตรงโคนเพิ่นมาเสียบก็ขึ้นค่ะ อ่ะ กวางล่อหมดแล้วค่ะ ฟักทองของแม่ปาง มาทางนี้กับต้นเชอรี่ที่แม่ปางซื้อมาปลูกเป็นเชอรี่ทำอาหารนะคะ เป็นทำแยม บ่แม่นเชอรี่ที่กินหวาน เป็นเชอรี่เปรี้ยวค่ะ แล้วก็ไฮเดรนเยีย ต้นนี้บ่ค่อยงามค่ะ แม่บ้านซื้อมาปีที่แล้วค่ะ สามต้น ไฮเดรนเยียต้นนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่ง เพิ่นก็เริ่มจะโรยแล้วค่ะ เปลี่ยนสีแล้วค่ะ นี่ ต้นเดือฝรั่งที่แม่ปางลงช่วงสปริง เริ่มแทงยอดขึ้นมาแล้วค่ะ ปีหน้าอาจจะสวยกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวปีหน้าแม่บ้านจะซื้อเอาต้นใหญ่มานะคะ ต้นพีชของแม่ปาง นี่ค่ะ ก็จะมีลูกมีประมาณเนี้ยค่ะ พีชอันนี้หอมหวานมากนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ นี่แค่นี้เลยเนาะค่ะเนาะมาบรรจบตรงที่เริ่มเดินไปรอบๆแล้วค่ะ นี่เลย ไอแลนด์ของน้องณลินก็เหลือแค่นี้ค่ะ เพราะว่ากวางป่ากินไปหมดค่ะ กวางป่าเยอะค่ะ ปีนี้หมีป่าก็เยอะถึงแม่ปางบ่เข้าป่าเก็บเห็ดคนเดียวค่ะ จะเก็บเอาแต่หลังบ้านค่ะ เพราะว่าหมีป่าตัวดำๆนะคะ เยอะมากปีนี้ค่ะแม่บ้านก็เลยกลัวค่ะบ่กล้าเดินไปคนเดียวพ่อบ้านก็บ่ทันได้ว่างพาขึ้นไปเดินเป็นเพื่อนนะคะ ดูต้นนี้สวยมาก กวางบ่ชอบกินก็เลยรอดค่ะ อันที่กวางชอบกินก็คือนี่ค่ะเนี่ยหายไปหมดค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เขามา support และให้กำลังใจแม่ปางไอ้น้องณลินตลอดทุกคลิปที่แม่บ้านลงเนาะค่ะเนาะเจอกันที่เมนพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ก็จะขับรถออกไปแต่เช้านะคะ ออกจากบ้าน9 โมงเช้าเพราะว่าเราเดินทางด้วยรถเนาะค่ะเนาะเดินทางด้วยรถประมาณน่ะ8 ชั่วโมงประมาณนี้8หรือ6 ชั่วโมงแม่ปางจำบ่ได้เพราะบ้านก็บอกอยู่อ่ะ bye bye ค่ะ เจอกันพรุ่งนี้จะเก็บภาพบรรยากาศที่เมนมาให้ดูนะคะ ไปแล้ว bye bye วันไหนกุกกี้ไปแล้วกุกกี้ come back here my girl come say bye ลูกมาเร็วๆลูกมากุกกี้ come ไปเลยเด้อค่ะเด้อเจอกันที่เมนค่ะ bye.